ในสมัยโบราณในพระเจอกันท่านก็ถามถามสุข
พอทนได้หรือเปล่า
ครับถาม
ขมขมนียังโภชนียังใช่ไหม
ครับคานิยัง
ไม่ใช่
หรือยัง
คำว่านิยัง
คำนิยัง
ขมนียังครับ
พอทนได้ พอทนได้อยู่หรือ
ครับ
คำติคำนิยัง ยาปนิยังพันเต
อ๋อยาปนิยังครับ
ใช่ครับใช่ครับยาปนิยังนั้นพอเป็นไปได้หรือ
ครับ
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 ทนได้ก็พอเป็นไปได้
ครับพอทนได้หรือพอเป็นไปได้หรือ
ยาปนิยัง ครับ
อันนี้เป็นคำถามซึ่งพระอรหันต์ถามกันใช่ไหม
โดยทั่วไปครับ
ครับ
โดยทั่วไป แม้แม้จะไม่ใช่พระอรหันต์ท่านก็ถามกันแบบนี้
อ๋อครับ
ครับพระปุถุชนพระธรรมดา
ทีนี้ถ้าหากว่าเราจะไปตอบว่าคมนิยังพันเตอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ได้นะฮะ
ได้ครับ
อ๋อนึกนึกนึกว่า เอ๊ะเป็นคำตอบของพระอรหันต์ถ้าหากว่าเราไปตอบอย่างนั้นจะตอบแบบพระอรหันต์จะเป็นการล่วงล้ำก้าเกินไป
อ๋อไม่ ไม่ครับอาจารย์ครับ
ครับ
ภาษาพวกนี้เป็นภาษาทั่วไป
ภาษาพูดธรรมดา
ภาษาพูดธรรมดาครับ
คำนิยังยาปนิยังพันเต
ครับ
ก็ตอบว่ายาปนิยังคำนิยังพันเตเหมือนกัน
ครับครับ
ครับ
ใช้ได้ครับ
เพราะฉะนั้นคารวะก็ใช้ได้นะ
ใช้ได้ครับ
ครับผม
เป็นเป็นภาษาทั่วไปครับ ภาษาทั่วไป
ถ้ามันคล้ายๆว่าเป็นสำนวนของพระอรหันต์คิดว่าอย่างนั้น
อ๋อไม่ไม่ไม่เคยทราบอันนั้นครับแต่ว่าที่ทราบก็ทราบว่าเป็นภาษาที่ใช้ได้ทั่วไป
ครับ ยังอีกศัพท์หนึ่งที่เราพูดกันทางค่อนข้างจะผิดก็คืออโลคยะปรมาลาภานะฮะ
อโรคยะปรมารับ
ซึ่งซึ่งอาจารย์เคยพูดถึงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โรคในที่นี้
คือท่านความหมายจริง ๆ เต็มรูปก็ท่านหมายถึงโรคทางใจ
โรคทางใจใช่ไหมฮะ
ครับ เพราะว่า
แต่เรามาใช้กันจะเป็น ใช้รูปศัพท์ผิดด้วยใช่ไหมฮะ
ใช้ศัพท์ก็ผิดความหมายก็ผิดนะ
ความความเราจะไปมองว่าโรคภายนอก แล้วก็ใช้รูปศัพท์ว่าอโลคยา
นะ
ปรมาลาภา
อาโรคยาปรมาลภาที่พูดกันโดยทั่วไปนะครับ
ครับ
แต่ภาษาที่ถูกก็คืออาโรคยะปรมาติดกันนะฮะ
อโรคยะปรมา
แล้วก็ลาภา
ลาภา
ครับเราแปลมาจากข้างหลัง
ครับ
ลาภทั้งหลายมีความไม่มีโรคเป็นอย่างยิ่ง
ความไม่มีโรคในที่นี้ในพุทธพจน์อันนี้มุ่งเอาโรคทางใจ
ครับหมายถึงโรคทางใจครับคือความความไม่ไม่ยึดมั่นในขันธ์ห้า
คือ อ๋อ ครับ ถ้ายังยึดมั่นอยู่ก็แสดงว่ายังมีโรคอยู่
ครับเหตุผลของท่านก็คือว่าความไม่มีโรคทางกายนั้นเป็นเป็นไปไม่ได้
ครับแต่ห้ามไม่ได้นะ
เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าตัวตัวร่างกายเองมันเป็นตัวโรค
ครับเป็นเป็นโรคอยู่แล้ว
ตัวร่างกายนั่นแหละเป็นตัวโรคอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นความไม่มีโรคทางกายจึงเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้
อ๋อครับ